อืม อร่อยอ่ะ ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำแกงบอนนะครับ วัตถุดิบของเราก็มี บอนครับ ห้าก้านครับ ครับเราก็จะมาปอกบอนนะครับ นี่เราก็จะ ปอกกับเปลือกออกนะครับเปลือกเราไม่ใช้นะครับ ปอกแบบนี้นะครับ เปลือกออกให้หมดนะครับ บอนที่เราปอกก็ได้แบบนี้นะครับ ครับแล้วก็จะหั่นบอนประมาณนี้นะครับ ครับบอนที่เราหั่นก็ได้แบบนี้นะครับ ได้แล้วครับ ครับเราก็จะมาล้างใบยะนางนะครับ นี่นะครับใบยะนางของเรา ล้างสักสองสามน้ำนะครับ ครับเราก็จะคั้นใบยะนางนะครับ วิธีคั้นใบยะนางนะครับเราจะ บิดให้มันขาดๆเลยนะครับ ครับยะนางที่เราคั้นก็ได้แบบนี้นะครับ กลางนี่เราไม่เอานะครับ ทิ้งครับ วันนี้เราจะแกงใส่หนังนะครับเราก็จะล้างหนังก่อนนะครับ หนังหมูนะครับ ครับหนังหมูที่เราล้างนะครับเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ชิ้นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะตัดอีกหน่อย ครับหนังที่เราหั่นก็ได้แบบนี้นะครับ ต้มน้ำนะครับใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยหนังหมูครับ ปิดฝาไว้ น้ำมันพืชนิดหน่อย นิดหน่อยนะครับวันนี้เราจะทำแกงบอนแบบ แบบพริกแกงผัดนะครับ สูตรใหม่ครับของนายเสร็จพร้อมเสิร์ฟครับ ครับพริกแกงสุกได้ที่แล้วนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมสุกได้ที่แล้วก็จะใส่น้ำใบยะนางนะครับ นี่นะครับน้ำใบยะนางที่เรา คั้นไว้ใส่ลงไปเลย ครับแล้วก็จะใส่บอนที่เราหั่นไว้นะครับลงไปเลยนะครับ เทเลยนะครับ ปิดฝาไว้ ครับระหว่างนี้เราจะไปเก็บใบชะพูกับชะอมนะครับตามมาเลยนะครับ ทำมาเลยนะครับ นี่นะครับชะอมเราก็จะเก็บชะอมนะครับ ครับเราก็จะเก็บใบชะพูนะครับ ผักที่เราได้ก็ได้มะเขือสองลูก ใบมะกรูด ใบชะพู ชะอม สัญญาเฟื่อง เปิดฝา บอนของเราก็เดือดแล้วนะครับ ครับหนังหมูที่เราต้มไว้ก็สุกแล้วนะครับ ครับหนังหมูที่เราต้มนะครับ เราก็ตักใส่แกงบอนของเราได้เลยนะครับ เราจะลวกเอาแบบให้น้ำคาวหนังหมูออกครับ ใส่เป็นอ่อมเลยนะครับคราวนี้ ปิดฝาไว้ให้บอนสุกดีๆนะครับ ให้บอนอบมนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงรสนะครับ เกลือสมุทร น้ำปลาร้าพี่ไม้ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ผงนัวนะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ ใส่นิดเดียวนะครับผงนัว ชิมรสได้เลย อืม อร่อยนะใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย ครับใบชะพูเราก็จะเด็ดเอาแต่ใบอ่อนๆนะครับ อันนี้เราไม่เอา ก้านเราไม่เอานะครับ เสร็จแล้วเราก็หั่นนะครับ หั่นประมาณแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับชะอมแล้วก็เอาแต่อ่อนนะครับ นี่แกงของเราก็เดือดแล้วก็สุก ได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปเราจะใส่ใบผักนะครับ นี่ใบผักของเราก็ ใส่ลงไปในแกงบอนได้เลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน มีเศษอยู่นิดนึงใส่ลงไปด้วย เสร็จพร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานได้เลยนะครับเดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยนะครับ นี่นะครับแกงบอนของเรา ครับเราก็พร้อมจะชิมได้แล้วนะครับ นี่นะครับหนังหมูใส่แกงบอนนะครับ แกงหนังใส่บอนนะครับ เราต้องเป่าก่อนนะครับ อืมอืม อร่อยเนี่ย อืม ครับ